หน้าหนาวนี้ไปเที่ยวที่ไหนดี คงจะเป็นคำถามที่ใครหลายๆคนคิดไว้ในใจ ลมหนาวมาทั้งที อยู่บ้านเฉยๆคงจะเฉาแน่นอน วันนี้เรามาเตรียมเสื้อกันหนาวตัวโปรด แล้วออกไปเที่ยวกันกับที่เที่ยวหน้าหนาวสุดฮิตที่ห้ามพลาด ก่อนที่ลมหนาวจะโบกมือลาหายไป จะมีที่ไหนกันบ้าง ติดตามกันได้ในคลิปนี้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังคลิปนี้รบกวนทุกท่านกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไป และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ที่เที่ยวหน้าหนาวสุดฮิต หนาวนี้ห้ามพลาด ดอยอินทนนท์ จังหวัดเชียงใหม่ แน่นอนว่าหนาวไหนๆ ก็ต้องไม่พลาดกับการขึ้นดอยอินทนนท์ เพราะที่นี่เป็นยอดดอยที่สูงที่สุดในประเทศไทย สูงถึง สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า เมตร จึงทำให้มีสภาพอากาศเย็นตลอดปี นอกจากนี้บนดอยอินทนนท์นั้นยังมีสถานที่ท่องเที่ยวน่าสนใจหลายจุด เช่น น้ำตกแม่ยะ โครงการหลวง เส้นทางเดินศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปาน ทุ่งดอกไม้สวย และแวะไหว้พระมหาธาตุเจดีย์บนดอยอินทนนท์ เพราะฉะนั้นหน้าหนาวปีนี้ห้ามพลาดครับ ทะเลหมอกอัยเยอร์เวง จังหวัดยะลา ใครว่าภาคใต้ไม่มีหน้าหนาว ลงใต้กันคราวนี้ เราจะพามาเช็คอินกับที่นี่ครับ ที่เที่ยวหน้าหนาวสวยๆ ท่ามกลางทะเลหมอก ทะเลหมอกอัยเยอร์เวง อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ที่นี่จัดได้ว่าเป็นจุดชมวิวทะเลหมอกสุดฮิตของเบตงเลยก็ว่าได้ อีกทั้งยังเป็นที่เที่ยวที่มีทะเลหมอกให้ชมกันได้ทั้งปี ไม่ใช่แค่เพียงหน้าหนาว บอกได้เลยครับว่ามาที่นี่ฟินสุดๆ นอกจากนี้ที่นี่ยังมีไฮไลท์สุดหวาดเสียวคือ สกายวอล์ก ทะเลหมอกอัยเยอร์เวง ที่ตั้งอยู่บนระดับความสูงกว่า สองพันสามสิบแปด ฟุต ทำให้นักท่องเที่ยวสามารถชมวิวทิวทัศน์ได้รอบทิศทางแบบ สามร้อยหกสิบ องศา และที่พื้นนั้นยังเป็นพื้นกระจกใสยาว หกสิบเอ็ด เมตร หวาดเสียวกันสุดๆครับงานนี้ ห้ามพลาดเลยทีเดียว ภูกระดึงจังหวัดเลย ที่เที่ยวอันดับต้นๆของหน้าหนาว เพราะความสวยงามของธรรมชาตินั้นมารวมกันไว้ที่นี่อย่างครบถ้วน ใครอยากไปพิชิตภูกระดึง บอกเลยว่าต้องฟิตกันหน่อย เพราะระยะทางในการเดินเท้านั้น ต้องเดินขึ้นไปบนเขาสูงถึง ห้าพันห้าร้อย เมตรกันเลยทีเดียว สำหรับจุดท่องเที่ยวที่น่าสนใจบนภูกระดึงนั้นได้แก่ ผานกแอ่น ซึ่งจะเป็นจุดชมพระอาทิตย์ขึ้น ผาหล่มสัก จุดนี้จะเป็นจุดชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงามมากๆ รวมถึงยังมีผาอื่นๆ สำหรับชมวิวมากมาย สระอโนดาต ลานพระศรีนครินทร์ และอื่นๆให้เราได้เที่ยวชม ม่อนเคียงดาว อุทยานแห่งชาติศรีน่าน จังหวัดน่าน ม่อนเคียงดาว เป็นสถานที่เที่ยวที่สุดแสนจะโรแมนติกสำหรับคู่รัก เพราะเราสามารถมองเห็นดวงดาวอยู่บนท้องฟ้าได้แบบเต็มๆในยามค่ำคืน และในตอนรุ่งเช้าเราก็ยังได้เห็นสายหมอกขาวๆลอยอยู่ใกล้ๆกันอีกด้วย ที่ม่อนเคียงดาวนี้จะเปิดให้เข้าพักตั้งแต่เดือนตุลาคมไปจนถึงกุมภาพันธ์ของทุกปีและจะต้องจองที่พักล่วงหน้านะครับ เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นที่รู้กันดีอยู่แล้วว่า เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์นั้น มีอากาศเย็นสบายเกือบตลอดทั้งปีอยู่แล้ว เขาค้อยังมีทัศนียภาพสวยงาม จึงเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ได้รับความนิยมมากสำหรับนักท่องเที่ยว จุดท่องเที่ยวที่น่าสนใจบริเวณเขาค้อมีหลายแห่ง โดยเฉพาะที่เที่ยวที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์การสู้รบกับคอมมิวนิสต์ ได้แก่ อนุสาวรีย์จีนฮ่อ พิพิธภัณฑ์อาวุธ อนุสรณ์สถานผู้เสียสละเขาค้อ นอกจากนี้ที่นี่ยังมีพระบรมธาตุเจดีย์ พระตำหนักเขาค้อ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว และที่เที่ยวธรรมชาติและจุดชมทะเลหมอกสวยๆอีกด้วยนะครับ ภูทับเบิก จังหวัดเพชรบูรณ์ มีความสูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบแปด เมตร เป็นจุดที่สูงที่สุดของจังหวัดเพชรบูรณ์เลยก็ว่าได้ ที่นี่นับว่ามีสภาพภูมิประเทศที่สวยงาม สามารถชมทะเลหมอกได้ในตอนเช้าตรู่ นอกจากนี้ภูทับเบิกยังเป็นที่ตั้งของหมู่บ้านชาวไทยภูเขาเผ่าม้ง และไร่กระหล่ำปีที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเลยทีเดียว อำเภอปาย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ด้วยความที่เป็นเมืองเล็กๆ ถูกโอบล้อมไปด้วยขุนเขาสูง และเป็นรอยต่อชายแดนไทยและพม่า ที่แห่งนี้มักปกคลุมด้วยสายหมอกละอองน้ำค้างจางๆในยามเช้า และด้วยวิถีชีวิตที่เรียบง่ายของผู้คน ทำให้เมืองปายยังคงความเป็นธรรมชาติไว้เป็นอย่างดี ที่เที่ยวในปายที่น่าสนใจและชิลมากๆก็คือ ถนนคนเดินเมืองปาย เป็นถนนคนเดินเล็กๆ ที่เต็มไปด้วยร้านรวงต่างๆ ร้านค้า คาเฟ่ ให้นักท่องเที่ยวได้ไปนั่งชิล เดินเล่น ถ่ายรูปสวยๆ รวมถึงยังมีสะพานประวัติศาสตร์ปาย วัดพระธาตุแม่เย็น และสถานที่อื่นๆอีกมากมาย ให้ไปเที่ยวในหน้าหนาวนี้กันให้สมใจเลยทีเดียวครับ อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ จังหวัดนครราชสีมา อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นั้นครอบคลุมพื้นที่ถึงสี่จังหวัด นับว่าเป็นป่าที่มีความอุดมสมบูรณ์อีกแห่งหนึ่งในประเทศไทย สถานที่เที่ยวบนเขาใหญ่ที่น่าสนใจนั้นได้แก่ น้ำตกเหวสุวัต หอส่องสัตว์ หรือใครอยากได้บรรยากาศการนอนกางเต็นท์ ก็สามารถขึ้นไปกางเต็นท์แคมปิ้งกันที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ได้อีกด้วยนะครับ วังน้ำเขียว จังหวัดนครราชสีมา วังน้ำเขียวเป็นอำเภอเล็กๆที่เงียบสงบ และมีความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติอยู่มาก ที่นี่ยังเป็นแหล่งชมกระทิงที่สำคัญอีกด้วย จุดท่องเที่ยวของวังน้ำเขียวนั้นมีหลายจุดครับ เช่น เขาแผงม้า ผาเก็บตะวัน และไร่ต่างๆที่เปิดให้เข้าชมเป็นอย่างไรกันบ้างครับ ตัดสินใจกันได้หรือยังว่าหนาวนี้จะเก็บกระเป๋าไปเช็คอินที่ไหนกันดี แต่จุดเช็คอินหน้าหนาวยังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับ จะมีที่ไหนอีก รอรับชมได้ในคลิปหน้าครับ แต่ถ้าไม่อยากพลาดในคลิปต่อๆไป รบกวนทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดในคลิปต่อๆไป และเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังคลิปนี้จนจบครับ